สวัสดีครับ <coughs> กิมกอยPlazaพาเลาะครับวันนี้ครับผมคลิปที่ 2ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดป่าไม้ผางครับ หรือว่าวัดถ้ำแสงทิพย์ครับผมอยู่อำเภอหนองสูงครับผมถ้าจำบ่ผิดนะครับ บ้านนาสะแบงครับผมเส้นทางระหว่างหนองสูงไต่ครับข้ามไปทางนิคมคำสอยเนาะครับผมวัดเพิ่นก็อยู่ติดถนนครับถ้าสังเกตง่ายๆก็คือติดกับทุ่งนาชาวบ้านครับผมแต่ต้องสังเกตดีๆครับผมเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะแคบครับผมแล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างสะพานครับข้ามคลองข้ามห้วยครับผมให้ทางได้เดินทางมาสะดวกครับผมวัดเพิ่นก็อยู่บนภูครับผมซึ่งโดยรอบนะครับก็จะเป็นป่าไม้แล้วก็ทุ่งนาของชาวบ้านครับผมเอกลักษณ์เด่นนะครับถ้าเข้ามาฮอดพื้นที่ภายในวัดแล้วนะครับ ก็จะเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณครับผมแล้วก็ขึ้นไปนะครับขยับขึ้นไปครับก็จะมีท้าวองค์พญานาคมุจลินสีดำครับผมซึ่งจะอยู่ข้างบนครับผมเดี๋ยวจะพาขึ้นไปครับ แต่ตอนนี้พื้นที่ของวัดนะครับจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นตีนภูบ้านเฮาเพราะอีสานครับผมก็ติดกับทุ่งนาของชาวบ้านครับผมท้าวเวสจะอยู่ข้างล่างครับผมแล้วก็กระเถิบขึ้นไปก็จะเป็นองค์ท้าวมุจลินครับผมซึ่งเป็นพญานาคองค์ดำครับผมก่อนสิขึ้นไปข้างบนก็เฮ็ดสักการะท้าวเวสสุวรรณก่อนครับผมนะก็จุดดอกไม้ธูปเทียนครับผมก็จังสิพาย่างขึ้นไปครับผมแต่ตอนนี้นะครับก็จะให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบก่อนก็สิพาย่างขึ้นไปข้างบนครับผมซึ่งถ้าไผมา <coughs> รถใหญ่นะครับรถปิกอัพรถนะครับก็น่าจะพื้นที่น่าจะจอดอยู่ข้างล่างครับผมเพราะว่า <coughs> ถ้าขึ้นไปข้างบนนะครับพื้นที่ข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะลาดชันครับผมถ้าไผบ่เชี่ยวชาญหรือว่าบ่คล่องในการขับรถใหญ่นะครับก็จะลำบากนิดนึงแต่ถ้ามามอเตอร์ไซค์ครับจะขึ้นไปข้างบนสะดวกกว่านะครับผมถ้าไผมารถใหญ่แนะนำให้จอดข้างล่างแล้วก็ค่อยเดินขึ้นไปข้างบนครับผมซึ่งทางขึ้นไปค่อนข้างที่จะลาดชันครับค่อนข้างที่อันตรายนะครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบก่อนครับผมแล้วสิพาขึ้นไปข้างบนครับผมไปหาองค์พญานาคมุจลินข้างบนครับผมไปครับ ครับก่อนสิขึ้นไปข้างบนนะครับกิมกอยPlazaพาเลาะพาท่านผู้ชมจุดธูปสักการะไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนครับผมก็จะมีดอกกุหลาบเก้าดอกครับธูปเก้าดอกครับไหว้ขอพรเพิ่นครับผมให้ปกปักรักษาครับขอพรอันศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในการเดินทางครับสิ่งใดที่ดีก็ขอให้นำเข้ามาแก่ชีวิตของกิมกอยPlazaพาเลาะและก็ท่านผู้ชมครับทุกท่านครับ พรใดอันประเสริฐก็ให้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทมาให้ครับผมนะครับ ตอนนี้กิมกลอยPlazaพาเลาะกับแม่บ้านครับ ไหว้สักการะเรียบร้อย จั่งสิพาท่านผู้ชมย่างขึ้นไปข้างบนพุ้นละครับผม นะ อากาศร้อนแหน่จักหน่อยครับ แต่ก็ยังดีครับ มีลมโชยๆ ครับ เพราะว่าเป็นมื้อแรกที่อากาศเริ่มเย็นลงครับผม ภาษาอีสานบ้านเราก็หัวลมออกครับ เริ่มฤดูหนาวครับ เต็มตัวครับผม เพราะว่าถ้าฟังข่าวครับ ตามข่าวคราวสภาพดินฟ้าอากาศครับ ก็จะเป็นมื้อแรกที่อากาศเย็นลงแหน่จักหน่อยครับผม เดี๋ยวไหว้เรียบร้อยแล้วก็สิพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศด้านล่างของภูวัดป่าซะก่อนครับ จั่งสิค่อยย่างขึ้นข้างบนครับผมนะครับ ไปครับ เตรียมตัวขึ้นข้างบนกันครับผม นะครับ ก็โดยรอบของวัดนะครับ ครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ข้างบนนะครับ ตรงลาน ตรงท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ถ้ามองขึ้นไปตรงนี้ครับ จะเห็นแบบสวยครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ครับผม ก็คือจะมองเห็นเลย ถ้าต้นไม้ต้นนั้นบ่บังครับผม ต้นนั้นจะเป็นต้นโพธิ์บ่ครับ ต้นโพธิ์หรือต้นไทรบ่แน่ใจครับ มองจากข้างล่างครับ ขึ้นสู่ข้างบนจะเห็นเป็นแนวเดียวแบบสวยงามครับผม ท้าวเวสสุวรรณก่อน แล้วก็จะเป็นท้าวองค์มุจลินนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนครับ แต่บรรยากาศโดยรอบครับ จะให้เบิ่งก่อนครับผม นี่นะครับ ซึ่งอยู่กับติดกับทุ่งนาชาวบ้านครับผม เป็นบรรยากาศแบบเงียบสงบอีหลีครับผม ถ้าไผมักสงบเนี่ยก็นี่แหละครับ ตอบโจทย์เลยครับผม นะฮะ อันนี้เพิ่งมาเทื่อแรกครับผม หาอยู่ตั้งนานตั้งโดนครับผม ตอนหน้าฝนน่ะว่าจะมาแล้วครับผม ก็เลยว่าบ่มาดอกนะครับ น่าจะค่อนข้างที่จะเดินทางลำบากแน่นะครับ เพราะว่าทางเข้าวัดศึกษาแล้วเป็นทางที่ยังบ่ได้แบบสะดวกปานใดครับผม นี่นะครับ โอ้ สวยครับผม ไปครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับผม จะต้องย่างเดินทางขึ้นไปครับ นะครับ ก็พาท่านผู้ชมขึ้นมาข้างบนแล้วครับ ซึ่งลานข้างบนก็น่าจะให้จอดแค่รถมอเตอร์ไซค์ครับผม รถเนี่ยจะจอดอยู่ด้านล่างครับผม เพราะว่าเพิ่นมีห้ามครับ มีป้ายบอกว่าห้ามรถทุกชนิดขึ้นบนข้างบนผม ครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปครับ
ทันได้กดอยู่เด้นะ
แผนที่ อันนี้เป็นแผนที่เฉพาะสังเขปครับผมนะ ก็คือทางที่ชาวบ้านเรียกกันก็คือ วัดถ้ำป่าไม้ผางครับผม บ้านนาตะแบง ตำบลภูวง อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร หรือว่าวัดถ้ำแสงทิพย์นั่นเองครับผม ก็จะเดินขึ้นไปอีกประมาณ 100 เมตรครับ ก็จะถึงองค์พญานาคองค์มุจลินนะครับผมนะ ถึงวิวทิวทัศน์ครับผม บ่ต้องพูดถึงครับ แบบเป็นธรรมชาติมาก ถ้ามาหน้าฝนก็สิถือว่าแบบเขียวนะครับ สดชื่นนะครับ รื่นรมย์ครับผม ด้านล่างก็จะเป็นทุ่งนาข้าวของชาวบ้านครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาครับผม สวยงามครับพี่น้อง ต้องมาเบิ่งด้วยตัวตาตนเองครับผม ต้องมาสัมผัสเองครับผม นั่นครับถนนใหญ่ครับผม จะเลยบ้านนาครับผม เป็นหลังคานะครับ จะเป็นถนนใหญ่ครับผมนะ ซึ่งข้ามทุ่งนานะครับ ทุ่งนาตรงที่มองเห็นไกลๆ คืออยู่ด้านในครับ จะข้ามคลองมา ข้ามห้วยมาครับผม ข้ามห้วยกลับออกไปก็จะเป็นทุ่งนาอีกคือเก่าครับผม นี่ครับ ทางขึ้นชันครับผม ต้องเดินขึ้นอย่างเดียวครับผม เพราะว่าห้ามรถทุกชนิดผ่านครับ ครับ ด้านล่างก็จะมีองค์หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ล่างสุดก็จะเป็นองค์ท้าวปู่เวสสุวรรณครับผม นะครับ สงบเงียบครับผมนะฮะ น่ามาเที่ยวมากๆ เลยครับ เชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาเบิ่งนี่ครับผม ถ้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารก็สามารถมาได้ครับผม มาได้ทั้งสองเส้นทางครับ ทั้งนิคมคำสร้อยครับผม เส้นทางนิคมคำสร้อยหนองสูงครับผม มาจากในเมืองมุกดาหารก็มาได้ทั้งสองทางครับ มาจากยโส มาจากทางอำนาจครับผม ครับ ก็ถ้ามาทางนิคมแท้ๆ ก็เลี้ยวไฟแดงนิคมครับ มันจะผ่าน วัดด่านพระอินทร์มาครับผม ออกจากวัดด่านพระอินทร์ก็ข้ามเขาครับ นี่ครับผม ยังไงฮะ เป็นยังไงครับพี่น้อง เดินขึ้นมาข้างบนครับ มีองค์นะครับ มุจลินนะครับ สีดำครับผม สวยงามครับ โอ้ย เพิ่นมาจากไหนแล้วครับ เพิ่นยังมาอยู่หม่องนี้ครับผม สวยงามดีครับพี่น้อง ครับ ครับ องค์ปู่มุจลินสีดำครับผม เจ็ดเศียร โอ้ งามครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปจุดธูปครับ สักการะองค์เพิ่นก่อนครับ นะ ทั้งแดดทั้งลมทั้งเย็นนะครับ ทั้งเมื่อยย่างครับ บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งทางขึ้นเด้อ นี่ครับ ครับ อยู่ตรงหน้าองค์ปู่มุจลินก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทวดครับผม แล้วก็ด้านล่างสุดก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ นะครับ